สวัสดีครับยินดีสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับตอนนี้อยู่ที่ถนนเพชรเกษมบายพาส เดี๋ยวเพื่อนๆเข้าใจผิดอีกไปเพชรเกษมพอเวลามาถึงสามแยกชะอำเลี้ยวซ้ายครับเขาเรียกว่าเพชรเกษมมาจากเพชรบุรีครับท่ายางชะอำแล้วก็ไปหัวหินมาออกปราณตรงนั้นก็เรียกว่าเพชรเกษมแต่ก็มีถนนตัดใหม่ฮะอย่างเส้นนี้ครับตัดมานานแล้วครับตัดมานานคู่ขนานกับเพชรเกษมนั่นแหละเขาเรียกว่าบายพาสจากปราณมาชะอำเลยครับไม่ต้องเข้าหัวหินให้รถติดให้ สี่เลน นะคนที่ขึ้นเหนือล่องใต้เนี่ยก็ใช้เส้นนี้นะครับ โอเคนะครับพอเข้าใจนะ ไปหัวหินไปอะไรก็ไปทางนี้ได้ครับเห็นไหมเขาบอกว่าที่ป้ายข้างหน้าเขาบอกว่าหัวหิน17กิโลปราณ27ประจวบ96นะ รีวิวถนนครับ กิติเอาถนนมาฝากอีกแล้วโอ้โหนะครับเดินทางทั่วประเทศครับ ก็คงไม่นานแล้วครับคงจะหยุดเดินทางแล้ว นะครับเพราะว่า ถ้าอะไรมันเปลี่ยนแปลงได้ก็เปลี่ยนแปลงครับ อยากจะทำ TikTok นี่เดี๋ยวกลับมาเรียนจริงๆครับไม่ได้อาจารย์นี้ก็เอาอาจารย์หน้าครับ นี่ฮะ นี่ครับ บายพาสครับ เส้นนี้อย่าขี่รถเร็วนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เยอะ <laughs> เขาเรียกรถปิงปองปิงปอง ซ้ายมือฮะที่เห็นนะครับก็ขายทุเรียนป่าละอู แล้วก็ สับปะรดจีกตาครับ กิติมาครั้งแรกเห็นสับปะรดจีกตาอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวา โอ้โหไม่เคยเห็นครับลงไปซื้อแล้วฉีก ฟื้มก้าฟื้มฝนนะ คุณพีเอ็ม ตรงนี้อยู่ที่แยก ก็เรียกว่าแยก ช้างแทงกระจาดครับก่อนจะถึงช้างแทงกระจาด วัดช้างแทงอาจารย์เลี้ยวขวาเข้าไปก็คือ อำเภอตำบลนะตำบลห้วยทรายใต้ครับ ขอโทษครับห้วยทรายเหนือ ห้วยทรายใต้เนอะอยู่ ข้างในเพชรเกษม เสียงคนพากย์ไม่เพราะนะ กินอะไรมียางติดริมปาก ยางคล้ายๆยาง แสงแดดอึมครึมครับอึมครึม คุณ PN ตอนนี้ก็บอกว่าเยอะมากครับมาจากต่างประเทศ เกิดจากการเผาป่าทำลายป่า เผาหญ้าเผาซังเผาฟางอะไรแบบนี้ครับ ไม่ใช่เผาแต่บ้านเรานะต่างประเทศเขาก็เผา ตอนนี้กรุงเทพอ่ะโอ้โห แย่แล้ว นี่ฮะ ตรงนี้ก็ชิดซ้ายครับออกแยกเลี้ยวใต้สะพานนะครับ ไปออกโน่นนะโอ้หัวหินครับ เอ้า เราก่อนรถช้างแตงอาจารย์มาตอนไหนนะ ชิดซ้ายแล้วก็ลอดใต้สะพานมีวงเวียนอยู่ มันปรับ ไม่ได้2 วัน ปรับวันนี้โดนปรับ30 บาท ไม่เหมือนกับ เคยผ่อนนะที่ เกียรตินาคินเคยผ่อนเกียรตินาคินกันแรก5 วันถึงจะเริ่มปรับ อย่าลืมนะครับรีวิวถนนครับ โอเคโอ้เย่ คลิปสั้นๆครับ ตอนนี้อยู่ที่ถนนบายพาส ชะอำปราณบุรี ปราณบุรีเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตอนนี้เข้าเขตอำเภอหัวหินแล้วนะฮะ กิโลเมตรที่30ครับ ตรงนี้กิโลเมตรที่30 ซ้ายมือมีบริษัทคอนกรีตนะฮะทุ่งคาคอนกรีตจำกัด ขยะเป็นภูเขาเลยเนาะ
เศษเหล็ก
หวานเจี๊ยบ ซ้ายมือครับเป็นจุดพักรถครับ วันนี้กรมทางหลวงพัฒนาที่ถนนเยอะเลย จุดพักรถนี้มีทั่วประเทศไทยเลยนะ ลุงตู่ทำดีมาก เริ่มตั้งแต่ประจวบลงไปชุมพรถนนเริ่มไม่ค่อยดี และจากชุมพรไปสุราษฎร์สุราษฎร์นครโอ้โหแย่ สมัยก่อนนะครับสมัยก่อน รถสินค้าคันนี้ทุกอยู่เลนซ้ายอ่ะดีมาก นู่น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 อยู่ซ้ายอยู่ขวามือเห็นไหมหลังคาแดงๆขวามือเขาทำจุดพักรถเนี่ยบอกเลยว่า แล้วมีตลอดเส้นทางนะครับเพื่อนๆลองออกวิ่งทั่วประเทศเหมือนกิติดูได้ครับ แถวโคราชโอ้โห จุดพักรถ ฝีมือต้องยกให้เครดิตรัฐบาลนะครับ พูดอย่างที่เห็นครับ สายใต้เมื่อก่อนโอ้โหแย่มากตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลย อย่าลืมดูแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วย จะได้เป็นกำลังใจในการรีวิวถนนครับ ป้ายข้างหน้าบอกว่า อำเภอปราณ จังหวัดประจวบครับ